อืม ซื่ออาง ตื่นแล้วเหรอคะ อืม อืม ฉันรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวเลยค่ะ เออคุณ เอ๊ะเอ๊ะ งั้นเธอก็กินยาแก้ปวดซะนะ แล้วก็อย่าลืมกินยาคุม ฉันไม่อยากมีปัญหาทีหลัง อืม ค่ะ คุณชายครับ คุณหนูสู้ เอ๊ะ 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 ฟุบ ไม่เป็นไร นายพูดต่อเถอะ ครับ จู่ๆคุณหนูซูเอ๋อก็โผล่มาหน้าประตู และบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับคุณชายครับ ว่าไงนะ หรือว่าเธอตาสว่างแล้ว เธออยู่ไหน ในสวนหรือล่างบ้าน ฉัน โอ๊ย ฟุบ คุณชายครับ ให้ผมทำแผลให้ก่อนไหมครับ คุณหนูซูเอ๋อคงไม่รีบไปไหนหรอกครับ ฟุบ ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากให้เธอรอนาน ไปกันเถอะ ฉัน เหมือนว่าฉันจะพอเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้วล่ะ ซูเอ๋อ จะรู้ที่อยู่ฉันได้ไงเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยบอกเธอเลยนี่นะ ก็แค่ลองสืบนิดหน่อยๆก็รู้แล้วล่ะ เอาละเอาละรู้แล้วนะว่าเธอน่ะเก่ง ว่าแต่มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันงั้นเหรอ นี่เธอ ส่งยาถอนพิษยังกับผัวชิงอัง มาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ปัวชิงอังติดพิษไงเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ ไม่ต้องมาทำไปเล่นละครตบตาฉันหรอกนะ แค่เธอคนนั้น มันก็เป็นหลักฐานชัดเจนพอแล้วไม่ใช่หรือไง เออฟุบ สือชื่ออ่างต้องมียาถอนพิษแน่ๆ ฉันต้องหาวิธีเอายาถอนพิษมาจากเขาให้ได้ สือชื่ออ่าง ในฐานะที่เราเคยเรียนด้วยกัน ฉันไม่อยากจะทำร้ายนายหรอกนะ ส่งยาถอนพิษมาให้ฉัน ฉันจะถือซะว่าเรื่องที่ผ่านมามันไม่เคยเกิดขึ้น <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครอย่างเธอ จะมาเจรจาเพื่อไอ้ปัวจิงอังนั่นด้วย อยากได้ยาถอนพิษไงเหรอ ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ฉันให้เธอได้ทุกอย่างแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เธอก็ควรให้สิ่งที่ฉันต้องการก่อนสิ แล้วนายต้องการอะไรล่ะ ฟุบ ฉันต้องการเธอ ฝันไปเถอะ เพี้ย ฉันหาวิธีรักษาพิษเย็นเองจะดีกว่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสิ ลองกลับไปคิดดูก่อน พิษเย็นครั้งนี้เป็นพิษที่ฉันอัปเกรดให้มันรุนแรงกว่าพิษเย็นก่อนหน้านี้ มันสามารถแพร่เชื้อคนอื่น และเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าฉันประเมินสภาพร่างกายของไอ้หมอนั่นแล้วก็ ไม่เกินหนึ่งเดือนก็น่าจะถึงวันตายของไอ้นั่นแล้วล่ะ เอ๊ะ ฉันยินดีถ้าเธอต้องการจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ขอแค่เธอตกลงมาอยู่กับฉัน ไอ้ปัวชิงอังนั่น ก็จะยังมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้อีก โถ่เว้ย ขอขอโทษนะคะ คือคือคือว่าฉันแค่อยากจะเอายาไปให้คุณนะคะ ว่าไงนะ ฉันฉันฉัน ฟึบ เออว้าย สุวรรณวาน ถึงมันไม่มีอะไรดีนอกจากหน้าตาที่เหมือนกับซูเอ๋อ ฉันใช้เธอเป็นเครื่องมือช่วยไอ้ปัวจิงอังกับซูเอ๋อนั้นตัดขาดความสัมพันธ์กัน แต่ตอนนี้เธอหมดประโยชน์แล้วล่ะ เออขอขอขอโทษ ฝึก เจสัน ครับคุณชาย ส่งเธอกลับไปที่วิลล่าซะ อย่าปล่อยเธอออกจากที่นั่นจนกว่าฉันจะอนุญาต รับทราบครับ อย่างนี้นี่เอง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เราพยายามทำทุกวิถีทางแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้ผลเลยสักอย่าง ขาของเขาเริ่มแข็งตัวเป็นน้ำแข็งแล้วล่ะ และส่วนที่เหลือของร่างกายของเขาก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเขาจะหายใจไม่ออก และหนาวตายในที่สุดเอานะ ไม่ใช่ตายเพราะหายใจไม่ออกหรอกนะ แค่อวัยวะภายในของเขาถูกแช่แข็งไปส่วนหนึ่ง เขาก็มีสิทธิ์ตายแล้วล่ะ ปัง โถ่เอ้ย เราไม่มีทางออกอื่นเลยงั้นเหรอ?